เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบเหตุการณ์ที่คนร้ายก่อเหตุป่วนเมืองในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการก่อเหตุทั้งหมดหนึ่งร้อยสองจุดค่ะมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหกนาย พันเอกปราโมทพรหมอินทร์รองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าแถลงกรณีคนร้ายป่วนเมืองโดยนำธงชาติประเทศมาเลเซียไปแขวนไว้ริมทางและก็มีการลอบวางระเบิดและวัตถุต้องสงสัยในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมหนึ่งร้อยสองจุดจังหวัดยะลาสามสิบสี่จุดนราธิวาสสี่สิบสี่จุด Pattani สิบสองจุดและจังหวัดสงขลาสิบสองจุดนอกจากนี้ยังลอบวางระเบิดแสวงเครื่องในพื้นที่ห้าอำเภอในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสรวมห้าแห่งทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหกนายและยังมีบางจุดที่วางระเบิดปลอมไว้ลวงเจ้าหน้าที่และมีการเขียนข้อความทิ้งไว้ด้วยซึ่งการก่อเหตุครั้งนี้เพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์วันคล้ายวันก่อตั้งขบวนการแนวร่วมเพื่อเอกราช Pattani หรือที่รู้จักกันในนามกลุ่มเบอร์ซาตูพร้อมกันนี้ยังกล่าวว่าไทยและมาเลเซียมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาตลอดทั้งทางด้านนโยบายและหน่วยปฏิบัติในพื้นที่ซึ่งแม่ทัพภาคที่สี่ได้สั่งการทหารทุกพื้นที่ดูแลสถานการณ์และสร้างความเข้าใจกับประชาชนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่จังหวัด Pattani เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบประวัติพบว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นแนวร่วมรุ่นใหม่พลเอกยุทธศักดิ์สศิประภารองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าได้สั่งเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังการก่อเหตุอย่างใกล้ชิดจึงทำให้รับมือการก่อเหตุได้ดีรวมทั้งกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพไว้ได้จะนำไปสู่การจับกุมคนร้ายพร้อมกันนี้ยังให้กระทรวงการต่างประเทศประสานทางการมาเลเซียว่ามีกลุ่มก่อความรุนแรงได้ใช้ธงชาติมาเลเซียเพื่อก่อให้เกิดความเข้าใจผิดซึ่งเป็นธงที่ซื้อมาจากประเทศมาเลเซียเพื่อนำมาสร้างสถานการณ์เท่านั้น